สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับไพ่ยิปซีพลังจักรวาลค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำพยากรณ์ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ทั้งแปดวันเลยค่ะเริ่มต้นที่วันอาทิตย์ก่อนเลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะเขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าคุณไม่มีความมั่นใจคือรู้สึกว่ามีความลังเลอยู่ในใจจะตัดสินใจไม่ค่อยถูกนะคะก็ค่อยๆคิดตัดสินใจช้าๆพูดอะไรไปแล้วต้องรักษาคำพูดนั้นไม่อย่างนั้น คำพูดเนี่ยจะกลับมามัดตัวคุณที่หลังนะคะการเงิน เห็นเลยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเงินมาเท่าไหร่ก็หมดนะช่วงระหว่างนี้หรือบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ ใช้จ่ายเกี่ยวกับ การรักษาหรือดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินจำนวนค่อนข้างมีจำนวนพอพอสมควรเลยทีเดียวที่จะไปรักษาดูแลเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นมาโรคเก่าๆเดิมๆหรือโรคประจำตัวค่ะถ้าไม่มีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีอะไรมากระวังโรคซึมเศร้าเท่านั้นเองบางคนเหงาเพราะรักนั่นเองนะคะโชคลาภนะคะมีพอสมควรนะคะแล้วแต่บุพกรรมที่ทำมาค่ะเล่นพอประมาณนะคะเล่นน้อยได้เล่นมากเสียนะคะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ได้แก่สาม สี่ หกค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่นะคะอาจจะเป็น เงินพิเศษหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ระหว่างนี้ท่านมีเกณฑ์นะคะหรือได้พบเจอช่องทางเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะเอ่อบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือคิดที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมันมีสองทางให้เลือกนะคะตัดสินใจไปเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้หรือพบทางตันขอให้ตั้งสติให้ดีๆนะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจจะพบทางออกที่ดีนะคะ คนรักคู่ครองเนี่ยถ้าทำงานด้วยกันได้จะดีมากเลยหมายถึงว่าจะช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือปรึกษาหารือสิ่งที่คุณหาทางออกไม่เจอได้นะคะสุขภาพให้ระมัดระวังบางท่านมีการเดินทางเนี่ยระวังระหว่างการเดินทางด้วยนะคะระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองให้ดีอาจจะตรากตรำงานหนักนะคะช่วงระหว่างนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนิดนึงนะคะโชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ มีโชคลาภค่ะถ้าถ้าเกิดบอกว่าให้เสริมดวงเนี่ยให้ไปไหว้พระราหูหรือไหว้เจ้าที่เจ้าที่ที่ไหนที่บ้านหรือที่ที่คุณทำงานนั่นเองนะคะแล้วจะดีมีโชคลาภปังๆเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันนี้ เลขนำโชคได้แก่ เก้าสี่เก้า ค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะช่วงระหว่างนี้ควรจะรักษาสุขภาพสุขภาพอะไรสุขภาพจิตตัวเองให้ดีๆนะคะรู้สึกว่าอารมณ์เบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆไม่อยากจะทำอะไรเขาเรียกว่าคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆสิ่งที่ผ่านมาไม่ต้องไปคิดอะไรนะคะช่วงระหว่างนี้ให้อยู่กับณปัจจุบันจริงๆเกณฑ์ของคุณน่ะดีนะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือทำอะไรที่มันปังๆอ่าประมาณนี้นะคะยิ่งใครก็แล้วแต่ที่ทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยถือว่าดีแต่ช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันอังคารนะคะไม่ควรจะลงทุนหรือให้ใครยืมเงิน คือคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินกระทันหันน่ะ แบบที่ไม่อยากจะจ่ายเลยอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆรถไปชนนะคะจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่คาดคิดนะคะเกิดอุบัติเหตุต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะแต่ว่า ของคุณน่ะเด่นในเรื่องงานนะสำหรับเรื่องคนรักคู่ครองทำอะไรให้ก็ไม่ถูกอกถูกใจช่วงระหว่างนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกันนะคะถ้าคนโสดช่วงระหว่างนี้ partner หรือคนที่ทำงานร่วมเนี่ยจะทำให้หงุดหงิดค่อนข้างง่ายทำอะไรก็ไม่ถูกใจฉะนั้นตะกี้บอกไปแล้วคุณควรจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆสุขภาพไม่ได้มีอะไรมากเกี่ยวกับสุขภาพจิตมากกว่าเหนื่อยจากการงานเพียงเล็กน้อยแต่ว่าสุขภาพจิตของคุณน่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคุมสติอารมณ์ให้ดีนะคะร่างกายก็จะดีตามนะคะโชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้เห็นคนที่นำโชคจะเป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงลักษณะขาวท้วมนะคะจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารได้แก่ห้าเจ็ดห้าค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวันนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางวันยังคงจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานหรือจะต้องที่ดูแลเรื่องงานต่อไปบรรยากาศของเรื่องงานมันก็เรื่อยๆเฉยๆแบบนี้บางท่านมีเกณฑ์ที่เหมือนกับงานไม่มีทำเนาะเหมือนว่างงานอ่ะแต่จริงๆงานมีนะทำไปเรื่อยๆค่ะงานที่รับผิดชอบเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะแต่บางคนมองไม่เห็นเนื้องานที่ตัวเองจะทำทำไปเรื่อยๆเลยช่วงระหว่างนี้เหมือนกับต้องพักผ่อน ต้องเขาเรียกว่าอยู่เงียบๆดีกว่าประมาณนี้นะคะแต่คนเกิดพุธกลางวันเนี่ยจะพบเจอช่องทางทำมาหากินที่ดีนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะจับทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงระหว่างนี้หรือบางท่านเจอช่องทางลู่ทางทำมาหากินที่ดี เจอช่องทางการทำเงินได้เด่นชัดผู้หญิงจะนำโชคลาภมาให้นะคะแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะสำหรับคนรักคู่ครองเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรึกษาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องงานหรือความคิดเห็นอะไรบางอย่างก็คือบางครั้งอาจจะเพียงเล็กน้อยแต่ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสุขภาพไม่มีอะไรนะคะดูแลตัวเองให้ดีพักผ่อนให้ดีไม่มีอะไรมากมายนะคะเขาเรียกว่าถ้าสุขภาพของคนเกิดวันนี้มันค่อยๆก่อณตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่ตุ่มตามน่ากลัว มันมีก็แค่เรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองโชคลาภมีนะคะเห็นปุ๊บต้องรีบจับปั๊บอย่าช้าค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ เลขนำโชคได้แก่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ คนเกิดพุธกลางคืนค่ะคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะช่วงระหว่างนี้คุณควรจะสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำสมาธินะคะทำบุญบ้างตามวาระตามโอกาสอันดับแรกแนะนำพระในบ้านก่อนเลยนะคะอย่าได้ละเลยนะคะเพราะว่า ดวงของคุณช่วงระหว่างนี้รู้สึกหงุดหงิดง่ายนอนก็ไม่หลับมันเครียดมันมีเรื่องที่จะต้องคิดมันมีปัญหาที่เข้ามาเจอขอให้ตั้งสติให้ดีการสวดมนต์ไหว้พระหรือทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้นให้นิ่งมากขึ้นนะคะมันจะผ่านพ้นเหตุการณ์ไปได้เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยงานของคุณเนี่ย ทำอะไรช่วงระหว่างนี้รู้สึกการเงินมันไหลเข้ามาช้ามันฝืดมันเคืองให้คุณไปทำบุญสุนทานนะคะแล้วก็คืออธิษฐานเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับการเงินอะไรที่ติดขัดนะคะเกี่ยวกับงานกับเงินเนี่ยให้เปิดที่เปิดทางให้คุณมันจะช่วยได้เยอะบุญกุศลตรงนี้จะช่วยนำพาทำให้เรื่องของงานเนี่ยมันผ่านพ้นไปด้วยดีการเงินถ้ามีปัญหาให้เข้าไปหาคนที่เคยช่วยเหลือคนที่อุปถัมภ์คนที่ดูแลอยู่นะคะก็จะช่วยเหลือคุณได้นะคะคนรักคู่ครองช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะอยากจะไปท่องเที่ยวอย่างเดียวจะจะไปนู่นไปนี่อย่างเดียวคือตอนนี้เรียกว่า ไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้ประมาณนี้ละกันเนาะ สุขภาพนะคะระวังความหงุดหงิดระวังอารมณ์ของคุณให้ดีๆบางท่านมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเออเคยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเป็นอะไรอ่ะมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะโรคเก่าๆเดิมๆที่เป็นแต่ถามว่าหนักหนาสาหัสไหมไม่หนักหนาสาหัสอะไร คือดูแลรักษาไปก็หายก็ดีขึ้นนะคะโชคลาภมีแต่เด่นชัดมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวคุณเองเหนื่อยหน่อยนะกว่าได้กว่าจะมีโชคลาภค่ะ เลขนำโชคได้แก่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะหยิบยืมหรือกู้เงิน ใครก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้คุณเหมือนกับถือเงินก้อนไว้บางท่านมีเกณฑ์ที่จะเอาเงินเนี้ยไปใช้หนี้อ่ะมีเงินก้อนไปใช้หนี้ทางกลับกันนะคะอ่ะช่วงระหว่างนี้ถือว่าดีค่ะจะหยิบยืมเงินใครหรือจะกู้เงินตามสถาบันหรือกู้บ้านกู้รถอะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็บางท่านที่มีเกณฑ์ที่จะเอาเงินไปคืนหรือเอาเงินไปใช้หนี้เนี่ยช่วงระหว่างนี้ผ่านฉลุยนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้คนเกิดวันนี้จะมีเกณฑ์ได้ทำงานใหม่ๆนะคะงานตัวนี้จะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนถือว่าเป็นงานที่ดีให้ทำไปเถอะค่ะการเงินเนี่ยอาจจะไม่สู้งานงานอาจจะเต็มร้อยแต่การเงินมาแปดสิบถือว่าใช้ได้ผ่านนะคะ คนเกิดวันนี้จะเจอช่องทางลู่ทางทำมาหากินที่ดีมีเกณฑ์จับทรัพย์ก้อนใหญ่ช่วงระหว่างวีคนี้ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะดีๆคนรักคู่ครองถ้าทำงานด้วยกันถือว่าดีแต่ว่าจับทรัพย์น้อยกว่าคุณแต่ว่าเขาเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะอ่าไปกันไปด้วยกันได้ค่ะ สุขภาพสำหรับคนเกิดวันนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองหมายถึงว่าการที่ทำงานหนักตากตามมากเกินไปเนี่ยจะมี มีส่วนมีผลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณนะคะให้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพให้ดีๆก็แล้วกันนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานน้ำเยอะๆนะคะโชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้เห็นเด่นชัดมีมาจาก เด็กกุมารที่เฮี้ยนเฮี้ยนเลยอะค่ะบางท่านเลี้ยงกุมารหรือไอ้ไข่ก็ได้ประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นช่องนำทางโชคลาภให้คุณค่ะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะขัดลาภตัวเองเพราะความงี่เง่าของตัวคุณนั่นแหละ เลขนำโชคได้แก่เลขศูนย์สามหนึ่งค่ะ
คนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆของคนเกิดวันนี้นะคะทำอะไรก็รู้สึกว่าฟ้าเปิดไปหมดเลยเนาะแต่ว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าบางท่านมีเกณฑ์ที่จะพบรักใหม่หรือได้เจอของขวัญของกำนันมีคนนำของขวัญของกำนันมาให้มีเรื่องถูกอกถูกใจอิ่มเอมใจนะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินอ่าต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปหาเงินหรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะคะโชคลาภบอกเลยว่าคนเกิดวันนี้โชคลาภมีน้อยมากค่ะอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินแล้วแต่ช่วงนี้จังหวะนี้ไม่ใช่ของคุณเกี่ยวกับโชคลาภในการเสี่ยงนะเออสวดมนต์ไหว้พระต่อไปนะคะ สุขภาพคนเกิดวันนี้เจ็บป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่กินยาถือว่าดีค่ะเรียกว่าเป็นนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรมากมายคนรักคู่ครองบางท่านเนี่ยต้องเรียกว่าเอ่อทานให้น้อยลงนะคะระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคนเกิดวันนี้เด่นชัดโชคลาภมาจากเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานค่ะ เลขนำโชคได้แก่เจ็ดสองศูนย์ค่ะ มาต่อกันคนเกิดวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างนี้ทำอะไรต้องรีบต้องเร่งอย่าช้านะมันเขาเรียกว่าปกติคุณจะเนิบเนิบอยู่แต่ช่วงระหว่างนี้ให้รีบออกไปจัดการหรือช่วงระหว่างนี้อารมณ์รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะคะอืม การงานยังต้องคงต้องเขาเรียกว่า รอคอยความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานมีอะไรช่วงระหว่างนี้ทำไปก่อนนะคะเขาบอกว่าไม่ให้อยู่เฉยค่ะการงานความสำเร็จเนี่ยรอคอยอยู่แล้วแต่ว่ามีอะไรทำไปก่อนเลยนะคะ การเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าคุณรับผิดชอบหลายอย่างหลายทางอ่ะแต่ ต้องบอกก่อนว่าคนรักคู่ครองเนี่ยมีเกณฑ์จับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ช่วงระหว่างนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆจังหวะดีๆของคนรักคู่ครองของคุณหรือ partner ของคุณนะคะ สุขภาพนะคะไม่ได้มีอะไรมากสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะคือปรับอารมณ์นิดนึงสุขภาพก็จะดีขึ้นกินยารักษาหายนะคะเอ่อโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ มีโชคลาภค่ะ โชคได้แก่เลขเก้าเลขห้าและเลขหนึ่งค่ะ ดูครบกันไปแล้วนะคะทั้งแปดวันสรุปเลขเด่นนะคะยิปซีพลังจักรวาลวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด่นได้แก่ เก้าและศูนย์ค่ะเลขรองมีสี่ตัวเลยนะคะหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดค่ะ รอบนี้รู้สึกว่าบรรยากาศในเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะดีขึ้นนะคะสำหรับคนทั้งแปดวันนะคะไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะก็ดูให้ครบกันแล้วนะคะทั้งแปดวันก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ